นมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านประธาน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ในลำดับต่อไป ดิฉันขออนุญาต อ่านคำไว้อาลัย เพื่อไว้ละอาลัย แด่คุณแม่มณี นาคชลธี ในบทการอ่านทำนองเสนาะเสภา ดังนี้ค่ะ ร่มโพทองของลูกยา มาลา ลับ ไม่คืนกลับ ดับลาพาใจ หาย อานิจจาแม่ มาจากลูกยาไป เออ เอยจากไปไกล แสนไกล ไม่กลับ มาเคยมีแม่เอ่ยคำทุกคำเช้า เคยกินข้าวสุขใจ ให้หัน สา เคยมีแม่ อยู่เรือนชานทุกเวลาเออ เอยแม่ต้องมา ร่างลาให้อา ลัย สิ้น แม่ สิ้นแม่ คนดี ต่อแต่นี้จะเลี้ยวหา อยู่แห่ง ไหน ยิ่ง คิดยิ่งทเวทวาดแทบขาดใจ เออ เอยมองหาแม่ แห่งใด ก็ ไม่ มี ไม่ต้องห่วง กังวล ในลูกรัก แม่จงพักกายาอย่ามอง สี ให้แม่สุข ทุกทิวาทุกราตรีเอ่ยอย่า ได้มี ของภัยมาแผ่ว ผ่านเฮ เอ่ย หลับเถิดนา ขอแม่ยา นิทราสนิท ดวงวิญญาณสุขสถิต ในแดน สวรรค์ สู่สัมปรายภพ ศพนิรันดร์เอ่ย สถิตสวรรค์ วิมานแก้วยามาง เทิน